บังแจ๊คลวงโลกเนี่ยนะครับผ้าขาวของบังแจ๊คลวงโลกเนี่ยมีปัญหาครับเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เป็นผ้าขาวที่มีคราบเลือดน้องแตงโมเอาแค่นั้นแล้วกัน เอาเป็นว่าผ้าขาวผืนเนี่ยบังแจ๊คลวงโลกเนี่ยนะครับนะไม่ใช่ของน้องแตงโมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แต่รายละเอียดต่างๆ วันนี้เนี่ย ผมเนี่ยได้ดู การพูด ของบังแจ๊คลวงโลกนะครับ นะเมื่อวานนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่นะครับโต้ตอบบังแจ๊คนะครับนะ ที่มีการไลฟ์สดกันเมื่อวานนี้นะครับนะ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องผมกับพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเนี่ยทุกอย่างมันเคลียร์จบสิ้นกันเรียบร้อยนะครับโดยไม่มีอะไรขัดแย้งกันแล้วก็ขอบคุณพี่หนุ่มนะครับที่เมื่อวานโต้แย้งบังแจ๊คลวงโลกนะ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า สิ่งที่บังแจ๊คลวงโลกเนี่ย นะครับ ไปพูดในไลฟ์สดแล้วก็มีคนสอบถามเรื่องบังแจ๊คลวงโลกเนี่ยหลายเรื่อง เอาว่าเรื่องแรกก่อนเลย วันนี้เดี๋ยวจะบอกความจริงให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเกี่ยวกับเรื่องของบังแจ๊คลวงโลกก่อน นะครับนะ เรื่องโทรศัพท์มือถือนะครับของน้องแตงโม บังแจ๊คลวงโลกไม่มีคืนให้กับแม่แตงโมแน่นอนนะ เหตุผลที่ไม่คืนเพราะว่า จะต้องเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยเอามาหายอดไลค์ยอดแชร์เพื่อจะเป็น อะไรอะไรหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับ ประเด็นที่สองคือผ้าขาวที่บังแจ๊คส่งมาให้กับ กรรมาธิการนะครับสิทธิมนุษยชนก็คือส่งมาให้คุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์นำไปตรวจสอบที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรมหรือ ดี เอส ไอ นะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับว่า บังแจ๊คลวงโลกเนี่ยนะครับผ้าขาวของบังแจ๊คลวงโลกเนี่ยมีปัญหาครับนะเอาเป็นว่า ให้สื่อมวลชนพรุ่งนี้ไปถามทาง ดี เอส ไอ นะครับ ว่าผ้าขาวบังแจ๊คลวงโลกเนี่ย เท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เป็นผ้าขาวที่มีคราบเลือดน้องแตงโมเอาแค่นั้นแล้วกันนะส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยให้สื่อมวลชนไปถาม ดี เอส ไอ นะครับว่าผ้าขาวตรวจเสร็จแล้วเนี่ย ผลออกมาเป็นเป็นเลือดของน้องแตงโมหรือไม่นะครับเอาเป็นว่าผ้าขาวผืนเนี่ยบังแจ๊คลวงโลกเนี่ยนะครับนะไม่ใช่ของน้องแตงโมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แต่รายละเอียดต่างๆให้สื่อมวลชนไปถามกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับว่าผลการตรวจคราบเลือดนะ ของผ้าขาวน้องแตงโมตกลงเป็นน้องแตงไทยหรือเป็นน้องแตงโมนะอันนี้ก็ฝากสื่อมวลชนไปถามกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ